จากซอเล
ใครซื้อให้อ่ะ
ตา
เหรอซื้ออีกแล้ว
อาปีกอ้า
อ้าวมันขึ้นมาเหรอ ชอบไหม
ครับ
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ยมานั่งทำอะไรเนี่ย
มามากินอะไร
เหรอ ต้องกินตรงนี้ด้วยเหรอ
อือฮะ
ใครสั่งให้ยายสั่งให้เหรอ
อือฮะ
โอ้โห
แต่ตัดต้องสั่งซื้อไม่งั้นจะไม่กิน คนนี้เขาก็เอา
เหรอคนนี้เขาก็มีของเขาไหมของแกก็มี
ไม่ชอบปลาปีกอันเนี้ยมันสวย
เหรอเหรอ
เขาเขามาของเขาไม่สวยเลยของเขา
แล้วเธอ
ไม่ไง
อ้าว
กินด้วยกัน ดื่มด้วยกันแพงจะตาย
ตากินเหล้าไปเลย
มือแกเขาทำงานคนเดียวโลกเลย
แล้วช้อนไม่ให้จะกินไง
เดี๋ยวเขากำลังมา
เหรอ
เอออย่าป้าเออ
Ah, la cuillère.
Attendez.
Ça, c'est l'alcool, hein.
ไว้สิซ่าเห็นไหมลูกมันเป็นเหล้าเห็นไหมลูก